คิดถึงพี่บอส นี่เกณฑ์น้องพี่ และยัดมาตรงนี้อ้าวเรียบร้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับประตูของอิสลามแรงประเทศไทยครับได้จังหวะขึ้นนำไปก่อนครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับใส่เบอร์เจ็ดนะ นินจาครับบอกซ้ายรีโมทไปกันต่อบอลทางด้านของตวมาที่หน้าของสิบสามจิ้มเข้ากลางมาจังหวะนี้ไม่ไม่ผ่านยังเป็นทางด้านของนินจานี่ครับซ้ายรีโมทเออ เรียบร้อยครับ
ตัวนี้เก่ง
โอ้จังหวะหลุดแล้วมันหลุดเป็นแผงเลยฮะ โอ้แต่ต้องชมทางด้านของเจ้านินจาครับไม่ได้ไม่เคยดูรายการอื่นเท่าไหร่ครับแต่ว่า เอ้า ลูกนี้นาชีบอกว่าเดี๋ยวมันห่างไป นะไม่เป็นไรรับหลุด โอ้โหนี่ครับจากหมายเลขเก้าครับหนูเจ้าเกณฑ์ให้บอลดีครับนะ และดูให้มาเอาปัญญาวรคุณ นี่ นี่ มาแล้วครับพระของ นี่ครับปัญญาวรคุณนะ ครับเพียบไปหมด อ่าสองสองแล้วครับ แถวที่ตะแหวงเว้ยจ้าแล้วก็ เรียบร้อยเลยอะโอ้ลูกนี้บอลเปลี่ยนทาง พี่เหลียวแม่งเป็นคนที่ขุดชื่อ เขาเรียกว่านักเตะไอคอนน่ะ โคตรเก่งเลยนักเตะไอคอนน่ะ และเอา เรียบร้อย หนึ่ง โอ้หนีไปแล้วอยู่ๆก็ช็อตไปเองหรือเปล่า หรือ iMac ก็เหมือนกันจำไว้เอเหมือนกัน อ่า ดูจังหวะนี้ก่อนครับนำไปสิบเจ็ดอ่าไม่ได้ครับไปกันต่อถ้าปัญญาวรคุณเนมยัดโกมาแล้ว นี่ครับมาแล้ว โอ้ยแน่นอนจริงครับเจ้าเนมครับ เห็นไหมผมบอกแล้วสิบสามปีปวเนี่ย เบอร์สิบเจ็ดอวทเอาอีกลูกค่ะโอ้โหนี่ไงขอปุ๊บ จัดให้ปั๊บ นี่ไง ครับ ขยับหนีแกงไส้กรอกลงมาอีกแล้วครับนี่เจ้าเนมนี่ครับเนมขวาแล้วก็ดูวันนี้มาวิ่งด้วยซ้ายวันนี้ไม่ผ่านแล้วดูครับไปกันต่อครับจังหวะนี้อ้าวบอลหลุดมาลูกนี้เกนโอ้โหลูกมันฉีกแล้วเกนให้มานี่ครับเป็นผู้สัมประตูที่เล่นเท้าได้นิดหน่อยแล้วก็ไปต่อจังหวะนี้ก็บอลยาวแล้วคุณ ได้ ได้ เออก็มาดิโอ้โหแก๊งลูกเกาะแม่งเก่งชิบหายเลยวะ เทิร์นจังหวะนี้มาแล้วให้มาโอ้โหหลุดมาแล้วเลือกเรียบร้อยครับ โคตรนิ่ง โคตรเหนือ ประเทศไทยครับ ไม่ยอมเหมือนกันครับเองยิงข้าก็ยิงอะ แล้วก็ไม่ทันแล้วครับมาจบด้วยสกอร์นี้เลยครับเป็นหน้าของ ปัญญาวรคุณครับแพ้กับทางอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหกแบบสุดมันเลยครับ